เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ใน หัวใจ
เจ๊โหแก้ว
หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำเฉยๆหมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก
ดูมันขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะปลาตีนน่ะเห็นไหมลูก
ไหนอะ
นั่นนะ ตัวเบ้อเร่อเลยน่ะ
อ๋อ
มันมาจากหลุมนี่ไง
เฮ้ยทำไมจมูกมันใหญ่จังหรือว่าตาน้อง
เอ๊ะ
ตาน้องปะ
ลูกกระตา
นึกว่าจมูกใหญ่เหมือนพ่อเลย
หัวโตลูกนี่นี่นี่ตัวนี้ก็จะออกมาแล้วมันจะมาสู้กันเห็นแล้วนะลงน้ำแล้ว
อุ้ยตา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 ย เออปลาจีนมัน
มันทะเลาะกันด้วยนะลูก
ปลาจีนมันไม่ใช่ตัวเล็ก
มันทะเลาะกันด้วยนะ ถ้าใครมาแย่งหลุมมันอ่ะมันจะห่วงหลุมมันมากมันจะกัด
อุ้ย มันมีแค่อุ้ยมันเก่งนะ
เนี่ย เนี่ยมัน